ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมครูเฟยนะครับ ก็จะมาแนะนำการใช้ แอปนะครับ เพื่อขอยืมหรือขอใช้ พัสดุนะครับ จากศูนย์เขตห้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรภายในนะครับ แล้วก็หน่วยบริการก็สามารถใช้ ใช้งานได้นะครับผมครับอันดับแรกนะครับผมเข้าไปที่ ไลน์ นะครับ แล้วก็หา สุพรรณบอทน้อยนะครับ เมื่อเข้าไปที่สุพรรณบอทน้อยนะครับ ก็เข้า ไปที่กลุ่มบริหารงานทั่วไป นะครับ ซึ่งในกลุ่มบริหารงานทั่วไปนี้ก็จะเป็นไซต์นะครับ เว็บไซต์ของกลุ่มบริหารงานทั่วไป ก็จะประกอบไปด้วยระบบการขอใช้รถส่วนกลางนะครับ การขอใช้สถานที่ แล้วก็การขอยืมพัสดุ นะครับ ส่วนสำหรับแอปอื่นๆนะครับ ถ้าทางแอดมินนะครับ ได้พัฒนาขึ้นมาก็จะ อยู่ในส่วนของกลุ่มบริหารงานทั่วไปในส่วนนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานได้ นะครับ มาดูนะครับแอปตัวนี้จะดียังไงนะครับ ใช้งานยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ให้ไปที่ระบบการขอยืมพัสดุนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วจะมาเข้าสู่หน้าแอปชีตนะครับ ให้เรา อ่า accept เข้าไปนะครับ อ่าวิธีการขอยืมนะครับ อ่ามันก็จะมียืมภายนอกยืมภายในนะครับ ดูเมนูด้านล่างนะครับผมยืมภายนอกก็จะเป็นการรายงานนะครับ ในกรณีบุคคลภายนอกเข้ามาขอยืมขอใช้ก็จะมีหนังสือเข้ามานะครับ ผมก็จะทำเป็นการรายงานการยืมคืนพัสดุนะครับ ส่วนการยืมคืนภายในนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่บุคคลบุคลากรภายในสามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยบริการนะครับ นะแล้วก็จะมีการดาวน์โหลดเอกสารนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนทีละขั้นตอนนะครับ อันดับแรกนะครับให้เข้าไปที่เครื่องหมายบวก นะครับ แล้วก็ไปที่ชื่อนามสกุลนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ชื่อผู้ขอยืมไปได้เลยนะครับ กลุ่มงานหน่วยบริการก็สามารถ เข้าไปได้นะครับผมตรงนี้ได้เลยนะครับ หน่วยบริการต่างๆนะครับอ่าอย่างเช่นหน่วยบริการ อ่าอู่ทอง นะครับ ขออนุญาตยืม รายการยืมก็จะยืมอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นหนึ่ง ลำโพงนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็สอง นะครับทีวี นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อใช้ในดำเนินการอ่าอย่างเช่น วันปีใหม่ประมาณนี้นะครับ อ่าวันที่ยืมตรงนี้ก็ใส่วันที่ได้เลย อย่างเช่นอย่างเช่นเราจะยืมวันที่ยี่สิบสามนะครับ แล้ววันส่งคืนก็วันที่ยี่สิบห้าประมาณนี้นะครับ ก็ลงชื่อไปนะครับ ตรงนี้ลงชื่อผู้เข้ารับนะครับ หรือลงชื่อผู้ยืมก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Pronpitak นะครับ อ่าตรงนี้ลงวันที่นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ก็จะเป็นวันที่ ในบันทึกข้อความนะครับ ให้เราพิมพ์นะครับ วันที่เรายืมนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ อ่า สองห้าหกแปด นะครับ ตรงนี้รูปภาพ อ่า ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อ่า อ่า ก็ คราวนี้ผมก็กดเซฟนะครับ ก็จะปรากฏ ให้จำนะครับ ตรงเลขข้างบนตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรง ดี แปด หนึ่ง หก ซี สี่ หก เจ็ด เนี่ยจำเลขท้ายก็ได้ สี่ หก เจ็ด นะครับ ไปที่ลิงก์ดาวน์โหลดเอกสารนะครับ กดไปที่ ไดรฟ์นะครับ อ่า ออกจากหน้านี้นะครับ มาเข้าไปที่ไดรฟ์นะครับ เราจะไปที่ข้อมูลการยืมคืนภายในนะครับ อุปกรณ์ภายในตรงนี้นะครับ อ่า สี่หกเจ็ด เห็นโฟลเดอร์นี้ไหมครับ อ่า สี่หกเจ็ด พี ดี เอฟ ตรงนี้นะครับ ก็กดหนึ่งครั้งขึ้นมา พอแสดงตัวอย่างก็จะขึ้นแบบนี้เลย นะครับ บุคลากรก็สามารถ ดาวน์โหลดนะครับ ที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็สามารถนำเสนอหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไปได้เลยนะครับ อ่า ก็สามารถปริ้นออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องมือ แอปพลิเคชันเกี่ยวกับการยืมอุปกรณ์นะครับ นะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าสงสัยอะไรติดต่อแอดมินครู Pronpitak ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ